เตือนสติได้ดีมาก เมื่อคนเราเกิดมามีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง คุณยายท่านหนึ่งมาหาหมอ หลังจากที่คุณหมอตรวจเรียบร้อยแล้ว และสั่งจ่ายยา ห้องเก็บเงินเรียกชื่อยายเพื่อจ่ายเงินค่ายา คุณยายควักเงินออกมาแบงค์20 1ใบ พนักงานเก็บเงินแจ้งค่ายาจำนวน55 บาท ยายบอกไม่มีเงินเลย ยายมีแบงค์20ใบเดียว พระสงฆ์รูปหนึ่งนั่งอยู่หน้าห้องจ่ายยาพอดี ซึ่งกำลังรอรับยาเหมือนกัน ได้ยินทุกอย่าง เลยถามพนักงานว่ายายเป็นอะไรละโยม พนักงานตอบว่า ยายไม่มีเงินจ่ายค่ายาค่ะ พระเลยช่วยยาย จ่ายค่ายาให้ยายจำนวน55 บาท ยายกราบขอบพระคุณพระสงฆ์รูปนั้น หลังจากนั้นยายกลับมานั่งที่เก้าอี้ ยายเดินด้วยความลำบาก และปวดหลัง ยายเลยเดินมานั่งข้างๆพระ เลยพูดคุยกันระหว่าง ยายรอรับยา พระถาม ยายมากับใครล่ะ ส่วนยายตอบ ยายมากับเพื่อนบ้าน เขามาเอายา ยายเลยมากับเขาจะได้ไม่ต้องเสียค่ารถ พระสงฆ์ถามต่อ ทำไมลูกๆหลานๆของยายไม่มาด้วย ยายเดินแทบไม่ไหวแล้วนะ ยายตอบไปว่า ลูกของยายไม่ได้มาสนใจอะไรยายหรอก เราไม่มีเงินให้เขา และเขาไม่มาสนใจยายหรอก ยายมีตังค์120 บาท ยายบอกยายจะไปหาหมอ มันยังเอาของยายไป100 บาท ยายเหลือ20 บาทนี่แหละ เงินคนแก่ออก ลูกก็จะเอาไปหมด เหลือไว้ให้ยาย20 บาท พระสงฆ์อึ้งเลย ถึงกับทำหน้าซีด เกือบ10 โมงแล้ว ถามยายว่า ยายกินข้าวหรือยัง ยายตอบไปว่า ยายยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้า ยายมาตั้งแต่เช้า รีบมารอคิว เพราะคิวยาว กว่าหมอจะมาจากคลินิกที่บ้าน เพื่อมาเข้าเวรที่โรงพยาบาล ยายก็รอจนหิว พระสงฆ์ถามยายว่า ยายหิวไหมล่ะ ยายตอบไปว่า ยายก็หิวอยู่ แต่ยายจะไปกินที่บ้าน ยายไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินหรอก พระสงฆ์เลยตอบว่า งั้นอาตมาพายายไปกินข้าวนะ ยายจะได้ไม่หิว หลังจากยายที่รับยาแล้ว พระสงฆ์ก็พายายไปกินข้าว ยายกินราดหน้า1 จาน กับน้ำ1 ขวด หลังจากกินข้าวเสร็จ ยายมานั่งรอเพื่อนบ้าน เพื่อจะกลับ เพื่อนบ้านยายยังไม่เสร็จจากการพบหมอ เพราะหมอมาช้ามาก ที่บรรยายมาทั้งหมดนี้ ไม่ได้ต้องการอะไร แค่อยากบอกลูกๆหลานๆทุกคนว่า แม่ไม่มีทั้งหมดที่จะให้ แต่ลูกๆหลานๆจะได้ทั้งหมดที่แม่มี อยากให้ลูกๆหลานๆหันกลับมาดูแลท่านสักนิด ก่อนที่ท่านจะไม่อยู่กับคุณ ในวันที่คุณคิดได้